เอ้า เฮ้ย ออกจริงๆครับ ตัว rare มาจริงๆครับ โอ้โห ตัว rare มาจริงๆ ตัว rare มาจริงๆโอ้เทคนิคนี้ใช้ได้นะครับผม สุ่มแล้วได้จริงๆแน่นอนครับ โอ้โห อ่า เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง dojud Channel นะครับผม วันนี้ก็จะขอพูด เบาหน่อยละกันนะ เพราะว่าคนที่บ้านผมนอนหมดแล้วนะฮะ <laughs> ก็คืนนี้เนี่ย มันว่างครับ มันว่างก็เลยอยากจะมาทำคลิปสอนนะครับ เพราะว่ามีคนเนี่ยขอมาเยอะมากๆนะครับสำหรับ วิธีการสุ่มหาระดับ R หรือระดับ Rare นั่นเองนะครับของสายฟรีนะครับ วันนี้เนี่ยมาให้สายฟรีโดยเฉพาะ เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำยังไงนะให้สายฟรีเนี่ยหรือว่าไม่ต้องเติมสักบาทเนี่ยแต่ว่าได้ ตัว rare และตัว R เนี่ยมาตั้งแต่ต้นเกมหรือเริ่มสมัครใหม่เลยนะฮะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็สมัครตัวใหม่หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ปั้นเวลนะปั้นเวลไปให้สุดอะจะเวลอะไรก็ได้นะขอแค่ให้มีเงินครบ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับผมอ่าพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็ เริ่มจะรู้หรือเริ่มจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า น่าจะเป็นสุ่มหรือเปล่าก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าใช่ครับทุกคนคิดถูกครับวันนี้เนี่ย ผมจะมาสุ่มโชว์นะฮะหกสิบครั้งก็ตีเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าเพชรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน หนึ่งหมื่น กว่าเพชรเนี่ยมันจะได้ระดับ R หรือระดับ Rare เนี่ยออกกี่ตัวนะครับผมเปอร์เซ็นต์การออกของมันเนี่ย จะเยอะหรือเปล่านะโอเคก็สำหรับเสียงถ้าเบาเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า ผมนั่ง cast ตอนประมาณตีหนึ่งกว่านะตอนนี้เนี่ยก็ขออภัยด้วยนะสำหรับเสียงที่อาจจะได้ยินชัดบ้างไม่ชัดบ้างเบาดังไปบ้างนะอรรถรสการดูก็อาจจะน้อยลงไปบ้างเพราะอาจจะไม่ได้เพิ่มความมันในการพูดนะฮะ <laughs> แต่ถ้าได้ระดับ R มาก็ไม่แน่นะฮะ อาจจะมี อินจัดก็ได้นะครับผม โอเคตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ปั้นตัวไว้ประมาณหกตัวนะครับผมแล้วก็เตรียมเพชรเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่า มันจะได้กี่ตัวนะในหกสิบครั้งเนี่ยหรือว่า หนึ่งหมื่น กว่าเพชรเนี่ย ตัว R หรือตัว Rare จะออกกี่ตัวนะครับเพื่อที่ ทุกคนเนี่ยจะได้ตัดสินใจถูกนะฮะหรือว่าใครสายฟรีหรือทุนน้อยเนี่ยอยากได้ตัว rare ก็สามารถไปทำตามกันได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมมาเริ่มกันเลย อ่าแล้วก่อนอื่นก่อนจะบอกนะครับก่อนจะเริ่มสุ่มเนี่ยผมขอบอกก่อนว่า อี พี หน้าหรือเสาร์หน้าเนี่ยผมจะทำนะวิธีการสุ่มให้ได้ตัวเทพนะครับผมอ่าใครมีวิธีการหรือมีอะไร ที่เทคนิคดีๆในการสุ่มแล้วได้ตัวเทพๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างเหมือนตอนสมัยยุค poke saga ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเอามาสอนทุกคนเลยนะครับผมว่าวิธีไหนเนี่ย ดีบ้างไม่ได้บ้างแต่ผมจะมาทดลองให้ดูกันทีละคนเลยนะว่าวิธีนี้ได้หรือเปล่าวิธีนี้ได้ไหมวิธีนี้ได้หรือเปล่าหรือไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้เนี่ย เราจะมาสุ่มครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอ่ะกดเข้าไปสุ่มเลยนะฮะกดเข้าไปที่จับครับอ่าการสุ่มเนี่ยเทคนิคการสุ่มเนี่ยเข้ามาที่จับแล้วใช่ไหมครับผม แนะนำให้เป็นการสุ่มแบบปาโปเกบอลธรรมดาปกตินะเพราะว่าไอ้ limited เนี่ย ผมลองสุ่มมาแล้วประมาณสิบครั้งนะไม่เคยได้เลยนะเรียกว่าโอกาสได้ออกเนี่ยน้อยมากๆนะครับผมแล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะครับบอกผมนะวิธีการสุ่มให้ได้ตัวเทพเนี่ย ต้องรอให้ไอตัวข้างหลังสองตัวเนี่ยแล้วก็เลคูซ่าตัวที่สามเนี่ยเข้ามาบรรจบอยู่ในเฟรมกล้องนะให้ครบสามตัวพอดีนะฮะ <laughs> ไม่รู้วิธีนี้จะใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเอามาใช้ดูกันดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวรอเลคูซ่าบินผ่านมาแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะ กดเลยนะครับผม โอเคมันบินผ่านมาแล้วกดเลย <laughs> สามตัวเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะได้จริงๆหรือเปล่านะตัวแรจะออกหรือเปล่านะครับผมวิธีนี้นะมาลอง test กันก่อนเลยนะว่าวิธีนี้จะออกหรือเปล่าว่าไม่ออกนะครับผม <laughs> โอ้โหก็ได้ระดับเป็น S บวกสองตัวนะครับแล้วนอกนั้นก็เป็นตัว S กับตัว A นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเปิดจากแถวบนดูก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าเราได้ตัวอะไรบ้างนะฮะ เราจะไม่ลีลานะครับผมจะไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่ารหัสเราเหลืออีกตั้ง ห้ารหัสนะครับผม โอเค เปิดตัวธรรมดาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดู S บวกนะครับว่ารอบแรกเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะเพราะมันออกมาถึง สองตัวเลยนะครับ ปึ๊บตัวแรกเนี่ยตัวอะไรเอ่ยโอ้ตัวฮิวนั่นเองนะฮะตัวแรกเนี่ยอันนี้ก็ดีนะครับสำหรับใครที่เล่นทีมสาย damage หรือมีตัวป่วนหรืออะไรเนี่ยที่แบบเน้นตีแรงๆแต่ว่า ตัวมันบางหรือโปเกมอนทีมเราเนี่ยบางก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้นะฮะเอาตัวนี้เนี่ยไปสามารถช่วยได้ช่วยฮิวทีมช่วยเพิ่มพลังโจมตีหรือช่วยลดพลังโจมตีได้นะก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับผม ปึ๊บอ่าเคโรมัตสึตัวนี้ก็เป็นกบนินจาเต่าไม่ใช่นินจาเต่ากบนินจาเฉยๆนะ <laughs> ไม่มีนินจาเต่าแล้วกบนินจาเฉยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆแล้วก็ปั้นง่ายนะครับผมเพราะว่าเศษชิปเนี่ยหายากมากๆนะเอ้ยเศษชิปเนี่ยหาง่ายมากๆนะ <laughs> ตีหนึ่งแล้วก็อาจจะเบอร์เบอร์นะง่วงนอนเป็นนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูรหัสที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ากดเปลี่ยนตัวครับ นี่นะครับรหัสที่สองของเรากดเข้าไปเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารหัสที่สองเนี่ยจะได้ตัวเทพด้วยหรือเปล่านะผมก็ได้ทำการปั้นเวลให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันกดเข้าไปที่จับเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะอ่ะ รอบนี้เนี่ยไม่น่าจะมีเลคูซ่านะแต่ว่ามีตัวเทพสามตัวยืนติดกันเลยเห็นไหมเหมือนตามที่น้องในคอมเมนต์ในช่อง YouTube บอกนะผมหาคอมเมนต์เขาไม่เจอแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวลองมาดูกันนะถ้าได้จริงเนี่ยเดี๋ยวเราให้เครดิตเขาเลยครับผมกดจับไปเลยฮะ นี่เลยนะฮะ เราจะมารันวงการอีกรอบนึงนะตัวแรต้องออกมาแล้วนะฮะจังหวะนี้เนี่ย <laughs> เอ้า เฮ้ย ออกจริงๆครับ ตัวแรมาจริงๆครับโอ้โหตัวแรมาจริงๆตัวแรมาจริงๆโอ้เทคนิคนี้ใช้ได้นะผมสุ่มแล้วได้จริงๆแน่นอนครับโอ้โห โอ้โหต้องขอขอบคุณน้องเขาเลยนะครับ ใครดูไม่ทันฮะย้อนกลับไปดูใหม่ได้เลยนะ วิธีการสุ่มหรือวิธีการเช็คดูนะฮะจะมีตัวเทพสามตัวยืนอยู่ข้างหลังนะครับผมแล้วกดสุ่มนะฮะได้แน่นอนจริงๆครับผม <laughs> โอ้โหแล้วตัว S บวกเนี่ยออกสามตัวติดเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวธรรมดาก่อนเลยดีกว่าครับผมว่า เราได้ตัวอะไรบ้างนะฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับออกจริงๆครับผมอ่า S บวกได้ตัวฮิวอีกแล้วนะครับผม S บวกอีกตัวนึงได้เป็นตัวอะไรโอโกดักครับ แต่ว่า S บวกเนี่ยตัวให้มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันว่าตัวแรงของเราเนี่ยได้ตัวอะไรนะครับผม โอ้ได้ตั๊กแตนตำข้าวครับตั๊กแตนนี่ออกมาแทบทุก อี พี เลยนะตั้งแต่ poke saga เลยนะเอามาเดี๋ยวเรามาเปิดตัวแรงดีกว่า <laughs> ถ้าหลายๆคนดูคลิปผมมาตั้งแต่คลิปหนึ่งยัน อี พี ยี่สิบกว่าเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าผมเจ๊งไปหนักขนาดไหนและเกลือขนาดไหนนะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เปิดแล้วได้แรเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดแรงก่อนดีกว่าว่าเราได้ตัวอะไรนะครับผมปึ๊บ โอ้โหได้เอนเต้นะอ๋อตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมอยู่นะใครที่สุ่มในช่วงนี้นะครับผมก็จะได้มีโอกาสเพิ่มได้เอนเต้นะเอนเต้นี่ก็ ถือว่าปั้นได้โอเคนะก็ดีนะเอนเต้เนี่ยอ่าเดี๋ยวเรามาดู skill ของเอนเต้กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมสุ่มเพชรฟรีไปก่อนหนึ่งทีนะที่เขาให้มานะ ปึ๊บโอเคไม่มีอะไรอ่ะเป็นตัวหนอนธรรมดาก่อนที่เราจะไปสุ่มตัวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเอนเต้ก่อนนะว่าเอนเต้ skill มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมอ่า skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นยิงบอลไฟนะฮะโจมตีเป้าหมายและเผาเป้าหมายนะครับผมสร้าง damage แล้วก็ขู่ศัตรูด้านหน้าโจมตีทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวไม่ได้นะอ่านี่ก็เป็นสายปั่นป่วนอีกตัวหนึ่งนะพวกเอนเต้ซุยคุงไลโคพวกนี้นะจะเป็นพวกสายปั่นป่วนนะฮะแล้วก็สามารถปั้นได้ง่ายมากๆนะเศษชิปก็หาได้ไม่ยากนะยิ่งช่วงนี้เนี่ยมีกิจกรรมนะถ้าสุ่มได้สัก สองสาม ตัวเนี่ยก็สามารถเอาเศษเนี่ยมาอัพดาวได้นะฮะ ulti นี่เป็นอะไรไฟใช้พลังไฟดึงดูดศัตรูให้เข้าใกล้แล้วโจมตีครั้งสุดท้ายระเบิดสร้างความเสียหายโอ้โหเจ็ดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะก็เรียกได้ว่าเอนเต้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าปั้นนะฮะเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนละกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรหัสต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าตอนนี้เราเข้ามาอีกหนึ่งรหัสแล้วนะรหัสนี้ผมก็ได้ปั้นไว้สองตัวนั่นเองนะครับเป็นรหัสไก่นะครับที่อ่าผมจะมาสุ่มให้ดูนะที่ผมได้พูดไว้ต้นคลิปนะครับว่าสุ่มหกสิบครั้งเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว R เนี่ยมันจะออกทั้งหมดกี่ตัวนะครับแล้วก็ตัวเทพเนี่ยเพื่อให้มือใหม่นะหรือสายฟรีนะเน้นไปที่สายฟรีพวกที่ไม่ค่อยได้มีตังเติมเท่าไหร่นะผมจะมาสอนนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยมันจะออกเยอะหรือเปล่า แล้วก็สามารถทำแบบผมได้เลยนะสำหรับคนที่ไม่มีตังเติมแต่อยากมีตัวโหดนะแต่ก็แนะนำไว้ก่อนนะครับว่า ถ้าตัวไหนเนี่ยระดับ R ตัวไหนที่มันหาเศษชิปยากแนะนำให้ปั้นเป็นพวก S บวกพวกจูไคพวกอะไรพวกนี้นะที่มันหาเพชรไอยหาเศษจ้อยมาอัพดาวได้เยอะๆนะครับผมเพราะว่า ถ้าตัว R หนึ่งดาวเนี่ยจะสู้พวกตัว S บวกสามดาวขึ้นไปไม่ได้นะฮะมันจะเป็นตัวถ่วงทีมแล้วก็ปั้นได้ไม่สุดนะครับผมก็แนะนำไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเลือกโปเกมอนอีกทีหนึ่งนะครับใน part ต่อๆไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูก่อนเลยครับ มาอ่าตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะเพชรผมก็พร้อมแล้วฮะเดี๋ยวเราเข้าไปจับกันเลยดีกว่าครับ กดไปเลยครับอันนี้ไม่น่าจะได้นะฮะ เพราะตามหลักสูตรที่เมื่อกี้ที่ลองแล้วเนี่ย ถ้ามีตัวอย่างนี้อยู่ไม่ได้นะเดี๋ยวต้องลองดูว่าจะลบล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้จริงๆครับผม ต้องมีตัวสามตัวเทพเมื่อกี้ยืนอยู่ข้างหลังเท่านั้นนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะมีตัวรหัสไหนเนี่ยออกแรได้อีกหรือเปล่านะครับอันนี้ทำไว้เพื่อเป็นวิทยาทานในการเล่นดูเฉยๆนะครับผม อ่า แล้วก็ตัว S บวกสองตัวนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน ปึ๊บได้ตัวอะไรเอ่ยอ่าได้ตัวตัวจิตนะครับผม อ่าแล้วก็ลิงครับอันนี้รหัสนี้ก็น่าปั้นนะถึงจะไม่มี R นะครับแต่ว่าได้ลิงได้อะไรพวกนี้ที่ปั้นได้ง่ายๆแล้วก็มีชิปให้เรื่อยๆนะฮะก็ถือว่า น่าคุ้มค่าแก่การปั้นนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูอีกรหัสหนึ่ง เปลี่ยนตัวละครครับ เข้ามาที่อีกตัวเลยปึ๊บส่วนสำหรับใครที่มีเทคนิคดีๆเนี่ยหรือว่าอยากให้แคสเกี่ยวกับอะไรอยากหาเทคนิคเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะเดี๋ยวผมจะพยายาม ไปหามาให้นะสำหรับพวกเทคนิคต่างๆนานาที่แบบเป็นเคล็ดลับเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มกันเลยครับหนึ่งสองสามอ้าวมีตัวเทพยืนข้างหลังสามตัวอีกแล้วนะ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ไอ้สามตัวมุมซ้ายบนนะครับแต่ว่ามันดันเป็นสามตัวขวานะครับผมเราไม่แน่ใจว่าจะได้เหมือนกันหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองมาลองสุ่มดูนะครับผม กดไปเลยครับ มาลองกันนะว่าจะได้เหมือนกันหรือเปล่านะปั๊ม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 มาครับมาครับตัว R ต้องมาแล้วระดับนี้ตัว R ต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอ้โห <laughs> ไม่ได้นะฮะก็ยัง ไม่มีอันไหนลบล้างอาถรรพ์ของ การได้ตัว R เมื่อกี้นะครับตัว R เมื่อกี้นี่ถือว่าเป๊ะมากนะตรงตามคอนเซปต์ที่เขาได้บอกไว้นะฮะ ก็ยังไม่มีอันไหนมาลบล้างอาถรรพ์หรือความฟลุกไปได้นะเราก็ยังเชื่ออยู่นะว่ามันจะได้นะครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น้องเขาแนะนำมานะใครมีวิธีดีๆก็สามารถแนะนำมาได้นะแบบให้ผมลุกนั่งร้อยทีก่อนสุ่มอะไรอย่างนี้แล้วจะได้นะก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม <laughs> มาดูตัว S บวกกันดีกว่าฮะ อ้าว ได้ไคจูนะครับ โอ้โห ไคจูสองตัวเลย อันนี้น่าปั้นมากนะ เพราะว่าไคจูสองตัวนะผมเอาปั้นเนี่ย น่าจะได้หลักประมาณเฉพาะแค่ได้จากตัวฟรีแล้วก็ได้จากด่านที่ได้นะ ก็น่าจะปั้นได้ประมาณสี่ดาวแล้วนะฮะ ตอนนี้ โอ้ รหัสนี้ก็ไม่ออกแรสักตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนดูรหัสต่อไป รหัสสุดท้ายแล้วนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็ได้เข้าเป็นรหัสสุดท้ายแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองรหัสนี้เนี่ยจะมีรหัสไหนอีกหรือเปล่านะ ที่ออกแรนะครับผม ใน หนึ่งหมื่น เพชรเนี่ยจะมีรหัสไหนหรือเปล่านะครับ ที่ออกมาเพิ่มอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้เราได้แรมาแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นทางซ้ายมือนะฮะ แต่ว่าแรเนี่ย ตัวเทพเนี่ยมีแค่สองตัวเท่านั้นนะที่ยืนอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็มีเลคูซ่าหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะ มาครับ เริ่ม สาม สอง หนึ่ง เลคูซ่ามาแล้ว โอ้โห อยู่ข้างหลังพร้อมกันครับ พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ ตอนนี้เนี่ย <laughs> ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ยครับ มาครับ มาครับ ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ต้องมาแล้ว อาต้องมา อาต้องมา โอ้โห ไม่ออกเลยนะ อา <laughs> โอ้ ไม่ออกครับ ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นตัวไหนออกเลยนะฮะ อาตอนนี้เนี่ย อ่า เปิดเล่นไปก่อนนะฮะ เปิดเล่นไปก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดู S บวกกันบ้างฮะ ในฝ่าย S บวกได้ตัวอะไรบ้าง อ่า จูไคหนึ่งครับ จูไคสองฮะ อย่าบอกว่าจูไคสามนะฮะ โอ้โห เคโรมัตสึ โอ้โห นี่ก็เรียกได้ว่าปั้นได้สองตัวเลยนะ ทั้งจูไคทั้งเคโรมัตสึเลยนะ เพราะว่าเคโรมัตสึเนี่ยก็สามารถสุ่มหาได้ง่ายนะ แล้วก็เศษชิปเนี่ยก็หาได้ง่ายเหมือนกันตามร้านค้านะ ก็เหมาะแก่การนำมาปั้นนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่ามีเพชรเหลือหรือเปล่านะฮะ รหัสนี้ก็น่าปั้นนะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีเพชรเหลือหรือเปล่า เดี๋ยวเอาเพชรมาสุ่มแบบเดี่ยวๆดูนะฮะ รหัสนี้น่าปั้นมากๆครับ แนะนำเลยนะฮะ รหัสนี้ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งรหัสที่น่าปั้นมากๆนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาลองสุ่มแบบธรรมดาดูสักหน่อยนะฮะ สุ่มแบบลูกเดียวเลยละกันมา คนมันจะมีดวงนะฮะ ลูกเดียวมันก็ได้นะฮะ <laughs> โอ้